ของเราก็คือถือว่าเด็ดเลยนะคะ กาแฟสดเด็ดมากจริงๆ ลูกค้าบอกว่าอร่อย ใช่ค่ะอร่อยกว่าที่อื่นๆ <laughs> แต่ระบุชื่อไม่ได้
ทาง
ขายจั่งใดเครื่องกาแฟสดสามเครื่อง อยู่แต่ว่าอั่นยัง
ยังบ่ทันปานใดยัง
พื้นที่มันยังน้อยอยู่ซั้นเนาะแบบ
นี่มันยังคิดว่าสิเอาอีกจักหัวอยู่
แต่มัน
แต่มันบ่มีที่ว่างแล้วครับ
แต่พอเอามาลงจริงๆมันมันแบบมันง่ายกว่าที่คิดแล้วก็ผลตอบรับมันดีมากเอามาลงประมาณสามวันเลยตัดสินใจซื้อเครื่องเพิ่มมาอีก
คลิปนี้นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะที่กำลังลังเลหรือรอการตัดสินใจอยู่ว่าจะขายกาแฟสดเพิ่มดีไหมและขายแล้วนะคะผลตอบรับเป็นอย่างไรไปหาคำตอบกับสาขาวัดคาเฟ่ของเราจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันในคลิปเลยค่ะ
ล่าสุดเห็นมี อั่น เพิ่มกาแฟสด
ค่ะ
กาแฟสดขายดีบ่ค่ะ
ก็โอเคอยู่ค่ะ ก็บ่ได้ขายดีอิหยังแรงมากมาย เพราะว่ามันก็บ้านนอกทางนี้เนาะ
ค่ะ
มันไม่ใช่แหล่งชุมชนใหญ่ด้วย
พอเราขายสองอย่างคู่กันมันมีข้อดียังไงบ้างคะ
ค่ะ ข้อดีก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้น มีลูกค้ากาแฟสดเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะ เราก็ได้ยอดเพิ่มขึ้น
ยอดเพิ่มขึ้น เรียกว่าได้กลุ่มลูกค้าครบ
ค่ะ ค่ะได้กลุ่มลูกค้าค่ะ
ส่วนมากคนที่ทานกาแฟสดจะเป็นกลุ่ม
ของครู
ครู
ค่ะ ข้าราชการค่ะ
ข้าราชการ
เริ่มต้นคือชอบ
ค่ะ
อ่า ไปติดร้านหนึ่ง
ค่ะ
ที่อยู่หน้าโรงเรียน
อืม
ชอบรสชาติของน้ำร้านนั้น
ค่ะ
ทีนี้แบบพึงพอใจ เราประทับใจน้ำร้านนั้น
อืม
ทีนี้แฟน แฟนน่ะอยากให้ขายของอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ก็เลยว่าสิขายอิหยังดี
อืม
เราก็ปรึกษากันก็เลยบอกเพิ่นว่าเราขายน้ำเป็นหยัง น้ำนี่สิจะกินได้ตลอดไม่เบื่อ
ค่ะ ค่ะ
หนาวร้อน หน้าหนาว หน้าร้อน หน้าฝน หน้าหยังก็กินได้ตลอดเนาะค่ะ
แม่น
มันจะไม่เหมือนอาหารอื่น บ่คือขนมคือหยัง
อืม
จะกินได้ตลอด ก็เลยเลือก ก็เลยบอกเพิ่น ก็เลยเลือกสิขายน้ำ บัดนี้ก็มาเบิ่งอีกว่าเราสิขายน้ำ
<chuckles>
อ่า แฟรนไชส์ใด ก็เลยบอกมักแฟรนไชส์นั้น มักแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของแฟรนไชส์เป็นใครมาจากที่ไหนไม่รู้
อืม
รู้แต่ว่าชอบน้ำร้านนั้นชอบ
ค่ะ อืม
ชอบ ชอบน้ำ ชอบน้ำวัดคาเฟ่ร้านนั้น ก็เลยไป search เบิ่งค่ะ
อ๋อ ไปเซิร์ชเบิ่ง
search ดูใช่ ไป search ดู ก็เลยเลือกอันนี้ก็โทรไป
ไปเช็กข้อมูลค่ะแล้วก็โทรมาหาเพิ่นเนาะค่ะ
ก็เลยได้โทรไปค่ะ ก็เลยได้โทรไปเลย
แล้วก็
อ่า ขอฝากร้านน้ำวัดคาเฟ่สาขาหนึ่งห หกสองสอง ที่บ้านทุ่งสว่างด้วยนะคะ อ่าร้านจะติดถนนใหญ่ ขอเชิญลูกค้าถ้าผ่านไปผ่านมาแวะซื้อน้ำร้านวัดคาเฟ่สาขาทุ่งสว่างได้เลยค่ะ
กาแฟสดเอามาขายเพิ่มอีกก็ยอดขายเพิ่มขึ้นหลาย
โอ้เพิ่มเพิ่มขายดีครับ ก็ส่วนมากขายดี
ช่วงเช้ามันจะเป็นกาแฟสดเลย
ล่าสุดนี้มีเครื่องกาแฟกี่เครื่องนะคะ
เช้า สามสามเครื่อง
สามเครื่อง <laughs> ขายจังไดเครื่องกาแฟสดสามเครื่อง
ทาง
นี่แต่ว่าอันยัง
ยังบ่ทันปานใดยัง
พื้นที่มันยังน้อยอยู่สันเนาะแบบ
นี่มันยังคิดว่าสิเอาอีกจักหัวอยู่
แต่มันมัน
เอาแต่มันบ่มีที่ว่างแล้วครับ
มีคนว่างอะร้านนั้นคือมีบนใส่ใจ
คือตอนตอน
ร้านนั้นนะ
ตอนเช้ามันสิพวกครูพวกทำงานรัฐจั่งซี้นะครับขาประจำ
ขาประจำเลยขาประจำเลยหูเลยเห็นหน้า
คือก่อนสิฮอดก็โทรมาสั่ง
ก็เพราะว่าลูกค้า ต่างถิ่นเข้ามาก็จะเรียกร้องหากาแฟสด
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยอยากมีกาแฟสดบ้าง
อืม แล้ววันนี้เรียนเป็นไงบ้างคะครูผู้สอน
อ๋อดีมากๆเลยให้ความรู้แบบเต็มที่เลย <laughs> เออเทคนิคทุกอย่าง
ก็คือบอกเทคนิคทุกอย่างแบบไม่อั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยว
จ้า
แล้วก็กาแฟสดที่ลงลงใหม่อ่ะก็คือขายดีเหมือนกันค่ะ อันนี้คือลูกค้ามาซื้อบ่อยมาก เพราะว่าลูกค้าถาม <laughs> ลูกค้าถามว่าเมื่อไหร่จะมีกาแฟสด เพราะว่าข้างหน้าเขาก็ไม่ค่อยมีค่ะ ก็เลยลง ก็คือรสชาติไม่ drop เลยค่ะ มีแต่เพิ่มขึ้นก็คือเข้มข้น แล้วก็แม่ค้าน่ารัก <laughs> ของเราก็คือถือว่าเด็ดเลยนะคะ กาแฟสดเด็ดมากจริงๆ ลูกค้าบอกว่าอร่อย ใช่ค่ะอร่อยกว่าที่อื่นๆ <laughs> แต่ระบุชื่อไม่ได้ <laughs> ใช่แล้วขนาดอ่าอเมริกาโน่ค่ะ ลูกค้ายังบอกว่าอร่อยกว่าที่อื่น <laughs> ขนาดอเมริกาโน่ยังอร่อยกว่าที่อื่นนะคะพี่ แล้วกาแฟนมจะขนาดไหนอ่าประทับใจก็คือราคาไม่แพง <laughs> ราคาไม่แพงกับการลงทุนค่ะ ไม่แพงเลยแล้วก็การซื้อของหรือการอะไรอย่างเงี้ยการติดต่อสื่อสารนะคะดีมาก ถ้าเห็นเมนูใหม่ไม่ได้เลยค่ะ ที่สาขาจะต้องลงตลอดเลย ลงจนลูกค้างงไปหมดแล้วอะเมนูแนะนำคือแม่ค้าก็บอกไม่ถูกเพราะอร่อยทุกนะ <laughs> อร่อยทุกเมนูค่ะ ก็วัดคาเฟ่นะคะ สาขาหนึ่งห้าห้าสองนะคะหมู่หมู่บ้านโป่งกระเพาะค่ะ อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ใครที่ผ่านมาก็แวะมาชิมได้ค่ะ มีทุกเมนู
ก็เห็นเราซื้อ กาแฟสดมาขายเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้างคะตั้งแต่ซื้อกาแฟสดมา
ไอ้ ตอนแรกก็ คิดว่ามัน มันจะยาก มันจะยุ่งยากในการชงหรืออะไร
อ๋อไม่ค่ะ
แต่ส่วนมากลูกค้าจะมา มาถามว่ามีสดไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่า เออ ลอง ลองเอามาขายเพิ่มดูจะได้เป็นทางเลือก แต่พอเอามาลงจริง
ค่ะ
ๆ มัน มันแบบมันง่ายกว่าที่คิด แล้วก็ผลตอบรับมันดีมาก เอามาลงประมาณ สาม วันเลยตัดสินใจซื้อเครื่องเพิ่มมาอีก อีกเครื่องเป็นสอง
อืมสามวัน
เครื่อง ใช่
สาม วันซื้อเพิ่มเป็น สอง เครื่องเลยอ๋อได้ยอดขายดี
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นมีส่งกับ Food Delivery ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผลตอบรับดีไหมคะ?
ดีค่ะ ตอนแรกลงแค่ตัวเดียวคือ LINE MAN แล้วจากนั้นก็เพิ่มเป็น
ค่ะ
Grab แล้วล่าสุดก็เพิ่มเป็น foodpanda ก็คือมีทั้ง
อืม
สาม ค่าย ผลตอบรับดี
ค่ะ
แต่เหมือนกับว่าถ้าหน้าร้านเงียบเราก็ยังได้กับดิลิเวอรี อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่า ไอ้จากยอดที่ว่าเขาหักมัน มันเยอะไปไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ แต่เราก็จะมีการเพิ่มราคานิดหนึ่ง แต่ส่วนมากลูกค้าที่ซื้อจากทางดิลิเวอรีอะค่ะ เขาจะรู้อยู่แล้วว่ายอดมันจะต้องสูงกว่าหน้าร้านอยู่แล้ว แล้วกำไรมันอาจจะไม่ได้เท่ากับหน้าร้าน แต่เราเน้นจำนวนน่ะค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็มัน มันก็จะได้แบบลูกค้าในกลุ่มที่แบบเขาไม่สามารถมาหน้าร้านได้ ส่วนมากเดี๋ยวเนี้ยค่ะ เขาไม่ค่อย ออก จากบ้าน มันก็จะสะดวกตรงนี้
ใช่
แล้วยอดขายมันก็ดีเพิ่มมากค่ะ
ผู้ช่วยในร้านกี่คนนะคะ?
ตอนนี้ก็คือตอน
<chuckles>
ตอนแรกอีกคนก็ทำงานประจำ แล้วทีนี้พอรู้สึกว่ามัน
ค่ะ
ตรงนี้มันโอเค รู้สึกว่า ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้จะจริง จัง จะขายอะไรจริงจังขนาดนี้
ค่ะ
แต่พอทำไปแล้วมัน มันโอเค มัน มันสามารถ มันรู้สึกว่ามัน มันมั่นคงอะค่ะ ก็เลยอีกคนก็เลยออก ออกจากงานประจำแล้วมาช่วยกันเต็มที่เลย มัน มันไม่ทัน
มันไม่ทันใช่ไหม?
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้น้องสาวต้องเรียนออนไลน์ ก็เลยได้มาช่วยอีกแรงหนึ่งใช่ค่ะ
ได้มาช่วยกันอีกทีหนึ่งค่ะ
บริการยังไงก็ต้อง ต้องต้อนรับให้ดีอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือไอ้จากสูตรที่ทางต้นสาขาให้มายังไง คือไอ้ไม่มีการลด ไม่มีการเพิ่มอะไร คือเน้นทำตามสูตร แล้วก็พวกไอ้ เขาเรียกว่าอะไรคะ วัตถุดิบ อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีส่วนสำคัญมาก เราไม่เคยลด แล้วก็ไม่ เคย ไม่เคยที่จะแบบคิด เขาประมาณ ประมาณว่าเราทำตามสูตรหมดทุกอย่างหมายถึงว่ามีอะไรคือให้คำปรึกษา
ทำตามสูตรแล้ว
แล้วก็มีเมนู ใหม่ ๆ มาอัปเดตมาอันนี้ให้เรา
ค่ะ
ได้มีตัวเลือกให้ตลอด อย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยอยากจะให้แบบแนะนำเพื่อน ๆ ด้วยว่า เฮ้ย ถ้าติดป้ายแบบเนี้ยนะ มันช่วยเราได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยได้เยอะค่ะ อย่างป้ายข้างบน คือ
ค่ะ
ไปทำ สั่งทำเองเลยคือแบบบางคนแบบถ้าส่วน
อืม
ส่วนมากอะค่ะ ส่วนบางร้านคือแบบเขากลัวเรื่องภาษี
ค่ะ
เรื่องการติดตั้งป้าย อันนี้มัน มันมีส่วนช่วยได้เยอะนะคะ พอติดป้ายปุ๊บ
ค่ะ
เขาก็จะสามารถเห็นว่า เออ ขายอะไร อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยแล้วก็ขายดีของเมืองโคราชกันเลยเนาะ <chuckles> ค่ะ
<chuckles> <chuckles> ขอให้เป็นแบบ นั้น <chuckles> ใช่ค่ะ เพราะว่าไอ้รอบข้างนี่ก็คือก็มีนะคะ อย่างตรงข้ามนี่ แล้วก็
อืม
ฝั่งนั้น ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ตรงข้ามนี่จะมี สอง ร้าน แล้วก็ฝั่งนู้นอีกร้านหนึ่ง ใกล้ๆนี่ก็เป็นอเมซอนอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่า คู่แข่งเยอะ อืมคู่แข่งเยอะ
ใช่ถัดไปตรงยูเทิร์นก็มี
โอ้โฮ เยอะเลย
ใช่ใหม่ ๆ ก็รู้สึกว่า อ้าว ทำไมมาตั้งเยอะจัง เราจะได้ จะไหวไหม แต่
ค่ะ
ก็พยายามหาเมนูใหม่ ๆ หาเมนูหลาย ๆ หลากหลาย อย่างเงี้ยค่ะ พอลูกค้าเข้ามาเขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันมีตัวเลือกเยอะ
อืม แล้วเรามีจุดเด่นของเราด้วย
ใช่ ๆ ลูกค้าประจำก็ไม่หาย แล้วก็ยิ่งมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น
อ้อ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังไงก็ขอฝากร้านไอ้วัดคาเฟ่กาแฟโบราณ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ด้วยนะคะ พิกัดอยู่ที่ตลาดบ้านโคกนะคะ ตำบลมะเริง อำเภอเมือง นครราชสีมาค่ะ
ฟังแล้วบอกเลยว่าไม่ต้องรอแล้วนะคะ กับการขายกาแฟสดของวัดคาเฟ่ลงทุนน้อยผลตอบรับปังมากๆค่ะ บางสาขานะคะถึงกับต้องเพิ่มเครื่องกันเลยเห็นไหมคะ ท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะขายกาแฟสดก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ชงง่ายขายดี ต้องมีแล้วนะคะกับกาแฟสดวัดคาเฟ่ค่ะ